อรุณสวัสดิ์ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการมาเที่ยวลาวนะคะ สปป.ลาว ก็มารับประทานอาหารเช้า ก็จะเป็นพวกเฝอพวก ข้าวเปียกนะ ก็เดี๋ยวจะไปที่ เฟืองนะคะ ไปไปพักที่นั่นคืนนี้ค่ะ มาลินตัวกันเด้อ แปลว่ามาเที่ยวกันนะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารเข้าไปกันเลย อย่าลืมคำนัดเขาด้วยนะ ที่เป็นบุฟเฟ่ผักนะคะ เป็นปกตินะคะ ที่นี่ก็จะมีบุฟเฟ่ผักให้มาตักเองนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกตักว่าจะชอบทานอะไร อันนี้จะเป็นกะปิ ที่ลาวเขาจะกินกะปิกับพริก อันนี้น้ำจิ้มขิงมีมีผักถั่วงอก อันนี้สูตรเฉพาะ อันนี้อร่อยใส่เข้าไปในเฝออร่อยมาก แล้วก็มีของดอง นี้เราสามารถที่จะตักไปไว้ที่โต๊ะได้นะคะ ผัก ผักมา เดี๋ยวมากินกับข้าวเปียก ที่บ้านชอบกินพริกกับกะปิ อันนี้ อันนี้เป็นกิมจิ กิมจิลาวนะคะ เมนูวันนี้ก็จะมีเฝอ เฝอเหมือนเมื่อวานเนี่ยนะคะ เยี่ยมข้าวเปียกนะคะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยอยู่แต่ว่า เราติดปรุง บีบมะนาวเอา ขวด พริกกับกะปิ เผ็ดไหมผัก เหมือนเส้นอุด้ง
หลังจากที่เรารับทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะนั่งรถตู้ไปที่เมืองเฟืองค่ะ ขับรถบนทางด่วน จะผ่านอุโมงค์นะคะ ที่เขาขุดไว้นะคะ เมื่อออกจากทางด่วนแล้ว ถนนที่เราเจอก็จะเป็นถนนดินนะคะ
อันนี้ถนนฟังก์ชัน
ขลุกขลักมากค่ะ การเดินทางจากตรงนี้ไปก็จะประมาณสามชั่วโมงนะคะ ที่เราเดินทางตั้งแต่ร้านอาหารมา ก็จะผ่านสะพานไม้นะคะ สะพานไม้เล็กๆค่ะ
ชนชนหน่อย เอ้ย เราไม่ได้ขับดื่มได้
สองข้างทางนะคะก็จะเต็มไปด้วย ทิวทัศน์ภูเขานะคะนี่เป็นภูเขาที่สปป.ลาวค่ะ
เอาผักใส่จาน
ส้มตำ ตำปลาแดกพิเศษได้
นิ้งกินเปล่า รอไก่ย่างแล้วกันลูก
ช้อนได้ไหม
เอาช้อนเอาช้อนตัดนี่
เออ
อร่อยอร่อย
อืม ปลาแดกถึงมาก
อืมอร่อย
อืม
มามามาลุมกินอย่างเงี้ยอร่อยอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยดี
มารุมกันกินจานเดียว รุมกินจานเดียวครับ <laughs> ตอนนี้ไฟดับอยู่นะฮะห้องน้ำ ห้องพัก น้ำตง เอ่อเมืองเฟืองสปปลาวนะคะก็ วันนี้วันที่สองของการมาเที่ยวที่นี่นะคะก็ตรงนี้เขาเรียกว่า น้ำตงนะคะคือเป็นเป็นเป็นแอ่งอ่างเก็บน้ำที่เขาฝนตกลงมาแล้วเขาก็เก็บน้ำไว้นะคะแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นสถานที่ท่องเที่ยววันนี้พวกเรา Lab Solution นะคะแต่ไลฟ์ด้วยแล้วก็มานอนที่โรงแรมนี้นะคะที่ที่เห็นตรงเนี้ยของแต่จะอยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะวิวบรรยากาศสวยมากนะคะก็ จะพาทุกคนมาดูว่าวันนี้เราอยู่กันยังไงนะคะก็จะพามาบรรยากาศก็จะอย่างเงี้ยเป็นแพนะคะแพธรรมชาติแพเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวก แพให้เรานั่ง ทานกินดื่มนะคะส่วนทำอาหารเราทำแคมปิ้งตรงนั้นก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงยามเย็นอากาศดีนะคะนี่ขนาดแบบ ไม่ร้อนเหมือนกลางวันบางวันไม่ไหวร้อนมากนะ นี่ก็จะพามาชม อันนี้ก็จะมีแพเรียงไปหนึ่งสองสามพอดีเราเช่าไว้อยู่สองแพก็หนึ่งกับสองที่นี่ถ้าเล่นน้ำนะคะจะต้องใส่เสื้อชูชีพถ้าคุณไม่ใส่เสื้อชูชีพโดนปรับสองแสน กีบ สองแสนกีบนะคะก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะคะ
ผัดเห็ดรวมมิตรจะเป็นยำตีนไก่นะคะ
ไหน ยำอะไรนะคะไม่ค่อยได้ยิน
ยำตีนไก่ค่ะ
แล้วก็มีไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอดข้าวผัดข้าวหนงข้าวเหนียวอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะไข่เจียวด้วยค่ะ
แล้วแล้วเบียร์เราครับแช่ไว้ไหนครับ
นี่ ไว้
เบียร์อยู่ในนี้นะคะอยู่ในนี้ค่ะ
เบียร์เหรอแช่ไว้ที่
แล้วเมื่อกี้ยกไปแล้ว
เนื่องจาก
อ้าว
หนึ่งค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เนื่องเนื่องเนื่องเอ่อมานี่เนื่องจากน้ำแข็งเราหาไม่ค่อยได้เราก็เลยต้องใช้วิธีธรรมชาติเด้อ เราก็ใส่ถุงเด้อ นี่ เราเบียร์มาแช่ไว้ตรงนี้ เนี่ย เพื่อให้ปรับอุณหภูมิให้มันเย็นหน่อย นะคะ
มีไหมมา โอ้
ก็อากาศเริ่มเริ่มเริ่มเย็นแล้วล่ะก็โอเคนะ
มีแล้ว ไม่มีใครมากับเราแล้วนะคะ ไม่มีใครมา
ที่นี่ก็น้ำตงนะคะเมืองเฟือง <laughs> ต้องคิดหน่อย <laughs> ก็สปปลาวนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆทุกๆคนมาเที่ยวที่นี่นะคะเพราะว่า การได้มาสัมผัสเมืองที่แตกต่างออกไปจากที่เราเคยสัมผัสจากประเทศไทย เรามาสัมผัสประเทศเพื่อนบ้านดูว่าบรรยากาศในการความเป็นอยู่ของเขา แล้วก็การท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ หรือว่าเชิงธรรมชาติแบบนี้เขาพัฒนาไปแบบไหน แล้วก็หรือว่าอาจจะอนุรักษ์นะให้ให้อยู่แบบคงเดิมธรรมชาติธรรมชาติ และให้เราเนี่ยปรับตัวเข้าสู่ธรรมชาติของเขาที่นี่ถือว่าบรรยากาศที่นี่ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็ตามรอยแต่มาก็ได้นะคะ แต่นั่งเครื่องบินมานะคะสายการบินแอร์เอเชียนี่ก็มีอยู่สายการบินที่บินตรงมาถึงเวียงจันทร์นะคะก็จะเที่ยวมาเรื่อยๆ วันนี้วันที่สองมาที่เมืองเฟืองแห่งนี้นะคะ ห้องพักที่แต่พักอ่ะก็จะเป็นด้านนี้นะคะ แต่พักอยู่ชั้นบนนู่นเลยนะคะเออชั้นบนนู่นเลย ชั้นบนทุงข้างบนเข้าไปอีก บรรยากาศตอนเช้านะก็จะดีนะคะ เราก็จะรอรอบรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนอาหารการกินก็อย่างที่แต่รีวิวก็คือเราสั่งได้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามแต่รวมรวมถึงประเทศของแต่หรือประเทศอื่นๆ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ people people world อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทั่วโลกนะคะ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามแต่ไปนานๆนะคะ มีคำติชมอะไรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แต่ก็ เขียนลงมาข้อความข้อความข้างล่างในความคิดเห็นข้างล่างเลยนะคะ แต่จะเป็นแบบกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะคะ ออกมาเพื่ออาจจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านที่จะเดินทางมาเที่ยวตามรอยต่างๆที่แต่ไปนะคะ ต้องขอขอบคุณ พี่น้องชาวสปปลาวนะคะ ที่ต้อนรับอย่างเป็นอบอุ่นนะคะ ก็รู้สึกดีนะคะแล้วคุยเป็นกันเองมากและเป็นธรรมชาติมากน่ารักมากน่ารักทุกๆคนเลยค่ะ ต้องขอบคุณขอบใจหลายเด้อขอบใจหลายเด้อค่ะค่ะ ก็สบายดีค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบสี่
ตอนนี้ยี่สิบสี่สี่ครับ
เช็คข้างล่างยี่สิบสี่องศามาชน อากาศเย็นสบายดีเนาะ
เย็นมาก
มานั่ง
เย็นจริง
มานั่งกินกันตรงระเบียง กระท่อมไม้ บนภูเขา เขาก็ทำสวยดีเนาะ
สามร้อยห้าสิบ เนี่ย ที่ผมดูในรีวิวคนลาวสามร้อยห้าสิบบาทขายนะ
นี่เป็นอาหารเช้าค่ะ ก็คร่าวๆตามนี้ มีแกงจืดไข่เจียวไก่ทอด ผัดคะน้าน้ำมันหอย อันนี้ผัดกะเพรา วันนี้กินข้าวเช้า กินกันเยอะ มีผัดกะเพราไข่เจียว ไก่ ไก่ อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยอยู่
อืมขอบคุณค่ะ
อร่อยนะ ไข่เจียวอร่อยมากฟูมากเต็มปาก อืม กินกาแฟกันตอนเช้า กินอะไรดี หนูจะกินเมนูอะไร
กินคาราเมลแมคคิอาโต้ค่ะ
เขาไม่เคยเจ้า ตรงที่พักก็จะมีร้านกาแฟนะคะ
อ่างน้ำตงคาเฟ่
อ่านน้ำตงคาเฟ่นะคะ คุณไหมคะ คุณไหมคะ โลโก้นี้ อ่านน้ำตงคาเฟ่ค่ะ
สำหรับการเดินทางมาที่เมืองเฟืองนะคะ ก็ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ที่พักก็เต็มไปด้วยความสะดวกสบายค่ะ ไม่มีทีวีและตู้เย็นนะคะ เพราะไฟฟ้าที่นี่ค่อนข้างดับบ่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่วังเวียงค่ะ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปนะคะ
วังเวียงนะ บูลา ภูมิพัฒน์ โอ้ <laughs> ไอโล ไอโล โสดไหม ติดต่อได้ <laughs> เดี๋ยวจะส่งไปรษณีย์มาถามอีกทีหนึ่ง